WHAT ละครับ WHAT พักสล็อตแก๊งนะครับพักสล็อตแก๊งแล้วเพราะว่าจะมาทัวร์ครับมา run มา run ที่ดาวครับผมมาทัวร์มา run ที่ดาวครับ พักสล็อตแก๊งมาแล้วครับที่ WHAT นะถ้าหลุยเปียกจะเข้าเข้ามาคือก็ต้องเข้ามาอยู่เลยเข้าใจไหมเขาดูมันเป็นเป็น feel นั้นมากกว่าคือถามว่าผมไม่ได้ติดเรื่องประสิทธิภาพน้องหรืออะไรความหมายนะโอ้สภาเออผมให้น้องส่งให้ใหม่นะครับตาโลโก้ของโอเวอร์ครับ
ครับ อ่าอ่าอ่าเปลี่ยนให้แล้วครับเรียบร้อย
โอเคครับเดี๋ยวผมขอเช็คนะ ต้องทุกคนยังยังเข้ามาหลายวันยังไม่มีเพิ่งขึ้นขึ้นตู้กันเสร็จเองครับ จะรับคนในเมืองมา run ด้วยไหมครับน่าจะต้องรับครับผมรอดูเป็น story ในเมืองนะครับคนดูโอเคไหมรอดูเป็น story ในเมืองนะครับประมาณนี้ดีกว่าใช่ ถูก แต่ถ้าอยากจะแบบติดตามก็ฝากกด sub เป็นกำลังใจนะครับจะได้ติดตามจะได้เข้ามาดูนะนะครับฝากกด sub กันได้นะครับผม กด sub กันได้นะครับ WHAT ละครับ WHAT พักสล็อตแก๊งนะครับพักสล็อตแก๊งแล้วเพราะว่าจะมาทัวร์ครับมา run มา run ที่ดาวครับผมมาทัวร์มา run ที่ดาวครับ พักสล็อตแก๊งมาแล้วครับที่ WHAT นะ น้องหลุยน้องเปียพร้อมครับมันไม่มาหรอกครับหลุยเปียครับ มาแค่แป๊บเดียวผมโอเวอร์มันมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรแล้วคุณดูมันไม่ได้แบบว่า คือถามว่าใครเข้าก็ได้ไหมมันใครเข้าก็ได้ครับแต่ว่าแต่เข้ามาแล้วไม่ได้แบบ ไม่ได้รับคนที่แบบเข้ามาแล้วก็ออกเข้าเข้าออกคนดู get feel ไหมคือเข้ามาคือมาอยู่เป็นครอบครัวมาแบบ ถ้าหลุยเปียกจะเข้าเข้ามาคือก็ต้องเข้ามาอยู่เลยเข้าใจไหมเขาดูมันเป็นเป็น feel นั้นมากกว่าคือถามว่าผมไม่ได้ติดเรื่องประสิทธิภาพน้องหรืออะไรความหมายนะเออใช่มัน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 เป็น feel นั้นมากกว่าครับเพราะหลุยเปียกมันก็มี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 จุดยืนมีที่ยืนของมันอยู่แล้วครับไม่ไม่จำเป็นต้องมีพวกผมก็ได้ ใช่ใช่ ระยะยาวแค่โอเวอร์รับระยะยาวมากกว่าครับ ใช่เป็น feel นั้นมากกว่านะ สภาครับพาคนมาขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น
เข้าครอบเข้าแก๊งใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
คนนี้ใช่ไหมครับ
yes sir
ขออนุญาตนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับน้องเบนอู้อ้าน้องเบนพูดน่ารักมากเลย
โอเวอร์ใช่ไหมครับ
ครับผมผม
ฮัลโหลครับครับสภา
อ่าผม ผมอัพรายชื่อให้เสร็จแล้วอ่ะลองลองเช็คหน่อยว่าครบไหมหรือว่าขาดใครหรือเปล่า
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมเช็คให้ครับได้ครับ
โอเคครับ
มันไปเอาไปกี่คนแล้ววะตอนนี้ เท่ากับสิบเอ็ดคนน่ายี่สิบเก้าสล็อตปะตอนนี้ยี่สิบเก้าสล็อต
ขออนุญาตค้นตัวครับ
ยี่สิบเก้าสล็อต อยู่ไหนเพื่อนอยากได้ตู้ ไปไว้เฮีย
ขออนุญาตนะคะพี่พี่คนยืนยันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ใช่ถูกครับ เว้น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 เหรอครับเว้นเหรอครับ
ใจเย็น
ใช่ครับใช่ใช่
คนดูขอลิงก์ขอลิงก์สภาเลยครับ
หายไปจากโลกนี้
ขอขอขอลิงก์สภาเนี่ยไปเรือปะ
ลืมใส่แท็กแก๊งนะครับ
ได้ครับไอเรื่องมึงเดี๋ยวออกถ่ายถ่ายเดี๋ยวแกงกันนะ
ได้พี่
ค่าขับหน่อยพี่กลับแรงแล้วนึง ดูตรงไหนวะคนดู โอ้เฮีย อ้าวค้างอะไรอ่ะ อ้าวทำไมมันขึ้นแค่เนี่ย อ๋อ เย้ยเข้าดีไม่ได้ต้อง ต้องเข้าในอันนี้เหรอ อ๋อรู้แล้วทำไง เอาไอ้เฮียขยับเฮียไม่ได้เลยเพราะเฮียเลยวะ กดแก๊งไงหน้ากระดาษ
ขนาดบอก
อ๋อ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวตาม
ห้าร้อยโลอ่ะยืมได้ไหม
ช่วยไม่ทันแล้วครับ มันเริ่มไปละ
ลุงเค้ก
ใช่ ก็แต่แหละมันจะจบแล้วมันหมดไฟกันแล้วมันมันพักกันหมดแล้วไงที่จริงอ่ะ ก็มันรอแข่ง
โอเคตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ไม่ทะลุน้ำหนักกระเป๋าเหรอไอ้ดุ๊ก
แล้วนี่แข่งอีสปอร์ตมันเนี่ยมันทันปะลงทันปะ
อ๋อ
เฮ้ย
จะเก็บเลยถูกปะ
ฮัลโหลฮัลโหล
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่อยู่อยู่แลนด์เนี่ยพี่อยู่แลนด์
ได้
นี่แล้วเมื่อกี้บอกที่มันสภา
ใครบอกอ๋ออ๋อพี่ไม่ได้ขึ้นแข่งใช่ไหม
สวัสดีครับฟิล์ม
เดี๋ยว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 ไปสภาเดี๋ยวไปสภาเดี๋ยวพาไปสภาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาขึ้นแข่งให้พี่พี่พี่บัน
กูเนี่ยอยู่สภาตอนเนี้ย
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปพี่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
โอเคโอเค
โอ้ขึ้นน้องหลิมมาเพื่อน
เค้กมึงออก
ขึ้นตู้เหรอเพื่อนใช่ไหม
ใช่เพื่อนอยากตู้เพื่อนเก็บของไม่ได้เลย
โอเค ไอฟิล์มพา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 ไปสภาเดี๋ยวพาไปขึ้นแข่งให้พี่บ้านก่อนได้ปะ
เพื่อนได้
ได้
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เอ๊ะเอ๊ะเริ่มเป็นแล้วแหละเฮ้ย
ได้อยู่ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ว่าว่าไงมั่มว่าไงกำลังไปกำลังไปขึ้นขึ้นแกงให้พี่ปั้น
โลโก้เปลี่ยนโลโก้ผิดหรือเปล่าเช็คหน่อย
ผิดเหรอโอเคโอเค
เช็คดิมีคนมาบอกเนี่ย
เออเออเออ
อ่านไหม
กูเพิ่งดูเมื่อกี้เองผิดเหรอไอ้เหี้ยโอ้ย เอาไม่มีคำว่าโอเวอร์ไอ้เหี้ยโลโก้ผิด
นี่รถมันเป็นอะไรวะ
โอ้โห
ว่ะ
ไอ้เหี้ยใครส่งวะผิดจริงด้วยโอ้ยเหี้ยฮัลโหลมัมมัมเออผิดผิดผิดจริงผิดจริงต้องมึงมึงมึงบอกมึงบอกให้รูนอ่ะส่งอันที่มีโอเวอร์ให้ให้เขาใหม่แล้วเดี๋ยวกูมาแก้กับสภาให้กูมาอยู่กูอยู่สภาแล้วเออบอกให้รูนส่งให้เขาใหม่
ส่งโลโก้ให้เขาใหม่หน่อย
ไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์จะขึ้นเหี้ยขึ้นแก๊งโลโก้ผิดว่าไงเพื่อนไอ้เหี้ยโลโก้ไม่มีคำว่าโอเวอร์เฉยเหี้ยเมื่อกี้เหี้ยวาวุ่นจัดวันนี้เหี้ย
เข้าใจเพื่อนเข้าใจเข้าใจ
พี่บ้านบอกพี่บ้านหมื่นหมื่นหนึ่งพี่หมื่นหนึ่งครับกระเป๋าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าค่าค่าค่าแกงการ
มีข้าวปะ
เออไม่ดีดมาเลยอยู่ที่ตัวพี่
จะตายข้ามกันวะ
ขอซื้อสภาได้บ้างงั้นอ่ะสภาครับมีข้าวมีข้าวให้สักสองสองจานไหมครับ
ข้าวเหรอครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ไม่มีเลยครับผม
หาให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวลองถามให้นะ
ได้ครับ
โกปอะไรโก
หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าพี่ฮัลโหลมัมเปิดกล้อง
แจ้งสภาด้วย
โอเคเปิดกล้องไม่ได้เพื่อนมันยังบั๊กอยู่ได้ได้ได้แล้วใช่ไหมได้แล้วใช่ไหมไปถึงมันส่งให้ใหม่แล้วใช่ไหม
ส่งแล้วส่งส่งใหม่แล้ว
โอเคโอเค
โอเค
นะครับ
พี่ตีบูแตกไปสองรอบไปโกเนี่ย
ใช่เหรอ
เออโคตรเหี้ยใบเบสิบก้อน
โอ้โหเพลงเพลงเลยเหรอพี่
เพลงอ่ะแต่พี่ตีใบเบสิบก้อนทีเดียวกดทีเดียวคลิกเดียวสิบก้อนอ่ะ
แต่ที่สาระสาระ
สาระตีติดแต่ว่าตีใบเบแตกไอ้ตีนี่แตก
ก็มึงเอาดวงไปใช้แบบนั้นหมดแล้วไงพี่ไอ้เหี้ยมึงใครสอนให้มึงตีทีสิบวะพี่กูถามหน่อยพี่
เออใคร
เขาบอกให้ตีอย่างนี้พี่เนี่ยพี่ก็เลยสั้นเลย
ผมครับผมครับเลขหนึ่งหนึ่งสองสามครับคนไหนครับ
ไปซื้อที่เสื้อคุณอ่าเสื้อสีชมพู
ไอพี่พี่คิมมานี่พี่พี่พี่นี่ก่อนพี่อันนี้เอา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 อะไรชื่อเข้าเข้าเข้าสล็อตครับพี่บ้าน
มาเข้าก็พอใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่คิมบอกอะไรพี่
เปล่าหนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง
ทำให้พี่ทำให้
โอเคพี่
อันนี้อะไรวะเนี่ยไอ้โกะแล้วข้าวอ่ะมึงไปซื้อข้าวพี่หน่อยดิ
เออได้ได้ได้ ไอ้ฟิล์มสองจานนะสองจานนะสองจานสองจาน
ใช่ไหม
สามสิบเอ็ดครับผู้รู้สามสิบเอ็ดสามเอ็ดครับ
ได้ข้าวแล้วครับ เดี๋ยวพี่ผู้ชายสาวบางโพเขามาขายให้ครับ
สามสิบ อ้าวเพิ่งผมไปซื้อที่ชมพูแล้วอ่ะ
เอาเหรอได้แล้วเหรอครับ
ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วครับ
โอเคครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ยาคนตัวครับ
มีใจสภามีใจ ไม่รู้มีผัวยังแต่มีใจดูออก มีใจร้อยเหรอ
เรียกอะไรป้าน
นับ
กระเป๋าหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งฟิล์ม
เออสภาครับรบกวนเดี๋ยวเราเอาเนี่ย
Thank you
ฮัลโหลสภาเออผมให้น้องส่งให้ใหม่นะครับ ตาโลโก้ของโอเวอร์ครับ
เปลี่ยนให้แล้วครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเช็คหน่อย
อันนี้ทำไงต่อเลยโก
ไม่มีแยกย้ายแยกย้ายฟังเลยพี่แพนเหมือนเดิมครับพี่
แทนคืออะไรวะไม่รู้เลย
บอกบอกไปแล้วเมื่อคืนเพื่อนที่เราคุยกัน
แอร์
หยอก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 
แอร์ดรอป airdrop เดี๋ยวเราถ้าจะเล่นเดี๋ยวไปเล่นลูกหกก่อนก็ได้แต่เดี๋ยวรอให้ชุดชุดเราลงให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปเล่นละ
ได้ครับแล้วชุดชุดชุดลงยังไงเสร็จแล้วบอกรบกวนโทรหาผมหน่อยนะครับได้ไหมครับ
น่าจะหลังรีครับ
อ๋อหลังรีเป็นสี่ทุ่มครึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้ครับได้ได้ครับขอบคุณครับ
ไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าว่าว่าแอดเขาลงเสร็จหรือเปล่า
โอเคครับได้ครับได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
อ่ะ let's go ไปตู้ไปตู้มึงขับรถคันมึงขับไอ้
มันต้อง
เหลืองไปตู้เลย
มันต้องตีที่ไหนวะเพื่อนเลเวลล่าง
ที่ เลเวลไหนก็ได้เพื่อนเลเวลไหนก็ได้แต่ไปล่างก็ได้
เลเวลล่างแล้วกัน
เออ
เพราะว่ากูทิ้งไอ้ไอ้ไอ้โฮปกับไอ้แกนไว้นู่น
โอเคไม่ต้องเช็คหรอกหน้าตรงแล้วโกอาการป่วยดีขึ้นยังยังเจ็บคออยู่ครับ ยังยังยังเจ็บคออยู่เลยครับเจ็บจริงๆนะยังเจ็บจริงๆผมกินยาที่ข้างหน้าผมนี่เหมือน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 คนเป็นขี้โรคอะคนดู ได้ลงแข่งแบบสล็อตเต็มครับคนดูต้องรอประกาศนะครับ ว่าจะมีอัปเดตยังไงหรือเปล่าตอนนี้ตอนนี้สล็อตเต็มครับไม่ลงลงไม่ได้ครับรอสล็อตเต็มครับใครชื่นชอบโอเวอร์ฝากกด sub เป็นกำลังใจให้โกได้นะครับ หรือว่าที่ชอบตัวผมก็ฝากกด sub ได้นะครับ หรือจะ donate กาชาเป็นกำลังใจให้โกได้นะครับ จะได้แบบเออมีปากมีไม้ไปเล่นไปเล่นไอดง airdrop ให้คนดูได้ดูบ้างเคไหมดูแบบเอออยากไปโชว์งงโชว์โง่ให้คนดูบ้างเว้ยเฮียเคไหมคนดูกด donate กาชากันได้นะครับ
ยากจังวะ
เติมขับยากเพื่อน
ใช่ไหมโนหนึ่ง STARTOWN ตอนนี้คือกากีนางเพราะ จี สอง เอ็น
หรือเพราะเราไม่ชิน
สามตานามสกุลปีศาจคือนามสกุลแน
โอ้โหนามสกุลแนโกเองรู้ใช่ไหมโนหนึ่ง STARTOWN ตอนนี้คือกากินังเพราะกากินังมีองค์เทพสามตานามสกุลปีศาจนามสกุลแนโอ้โหมึงว่าบ้าไหมไอ้ฟิล์มเด็ก donate มา
กลัวบ้า
เต็มบบอะเต็มบบอะ
แต่เบาดีกว่า
นี่อะเต็มบบจัดอะ
เบาดีกว่า